พ่อแม่พี่น้องออกกำลังกายนำกันเด้อเพื่อสุขภาพเนาะไผที่ว่าปวดตัวนี้ลงไปเนาะปวดที่ลงไปแถวนี้แถวนี้ปวดข้อมือข้อตีนแบบนี้ปวดแถวนี้ให้พ่อแม่พี่น้องเฮ็ดแบบนี้เด้อข้อยเฮ็ดแบบนี้อาการข้อยดีขึ้นจากที่ว่ามือชามือหยังนี่ปวดแถวนี้นี่เฮ็ดไปนำกันเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเฮ็ดไปนำกันเด้อเฮ็ดไปนำกันเนาะเฮ็ดไปมื้อเล็กมื้อละน้อยมันก็มีแรงเด้อมาเด้อเฮ็ดไปนำกันเด้อมือเฮาสองผากข้างเฮ็ดแบบใส่ขาเฮานี่จั่งซี้จั่งซี้นี่เอาเหยียดออกแบบนี้เด้อนี่ให้มันได้เข่งเฮาก็เงยคอขึ้นแบบนี้มันสิเข่งเด้อเบื้องใดมือเฮาเข่งมันสิเข่งมันสิรู้สึกว่าเข่งมันรู้สึกรู้สึกว่าตึงเด้อพ่อแม่พี่น้องมันสิตึงมันสิเข่งแล้วก็ยับไปอีกนิดนึงอีกนะยับออกไปอีกนี่เฮาก็เข่งแบบนี้อีกนี่มันสิเข่งเบิดสองเบื้องมือเฮานี่เข่งก็สร้างเด้อพ่อแม่พี่น้องเข่งก็สร้างเพราะว่าเส้นเอ็นเฮามันเข่งเนาะสาเหตุมันเข่งหั้นแหละเฮาจึงว่าเฮาปวดหั้นคันบ่เข่งเฮาก็บ่ปวดคันเข่งแล้วเฮาปวดเฮาเฮ็ดแบบนี้ให้มันเข่งให้มันเข่งให้มันยานเฮ็ดทุกวันมันสิเข่งเบิดแถวนี้เข่งก็สร้างมันเฮาเฮ็ดคุมื้อมันก็คลายแล้วเฮาก็มาเฮ็ดแบบนี้อีกนี่มือเฮาแบบนี้เนาะเฮาก็เอาลงแบบนี้ก่อนให้มันเข่งๆเด้อหักลงสิแบบมันเข่งๆให้เข่งๆมือนี่เอาออกเข่งๆโดดมือนี่เอาเข่งๆแบบนี้โดดแล้วก็ขึ้นอีกนะให้มันเข่งๆเฮ็ดเบิดสองข้างเด้อเฮ็ดเบิดสองข้างแล้วก็เอานิ้วชี้นี่ลงมาจับเข้าอีกอันนี้ชี้ลงมาแบบนี้ให้มันเข่งๆเลยเด้อให้เข่งๆเข่งเท่าใดยิ่งดีให้เข่งๆเข่งเท่าใดยิ่งดีเพราะว่าเราปวดมันจึงเข่งเนาะคันเราบ่ปวดมันก็บ่เข่งให้พ่อแม่พี่น้องเฮ็ดแบบนี้คุมื้อคุมื้อมื้อน้อยๆเนาะมื้อเล็กมื้อน้อยมื้อใดเรามีเวลาว่างเอาลงแล้วเอานิ้วกลางออกมาอีกเอาเข้ามานี่อีกเอานิ้วกลางนี่ลงอีกนิ้วกลางลงมาอีกกดมือเข้ามาอีกนี่อืมคันรู้สึกว่ามันเข่งๆเข่งก็สร้างมันเนาะเข่งก็สร้างเวลาเราเฮ็ดนี่เข่งก็สร้างเด้อคันบ่เข่งก็ถือว่าเราบ่ปวดคันเราเข่งก็ถือว่าเราปวดเราเฮ็ดมื้อเล็กมื้อน้อยมันก็ยานแล้วปั๊บแล้วก็เอาออกอีกบัดนี้เอานิ้วนางนี่ลงเอานิ้วนางลงอีกนี่กดเข้ามาอีกนี่เฮ็ดแบบนี้อีกเด้อเฮ็ดแบบนี้คุมื้อคุมื้อมื้อละน้อยเวลาใดเราว่างเราเฮ็ดจากที่ว่ามือเรามันมันปวดตามข้อมือข้อหยังนี่ปวดตามแขนเรานี่มันก็สิมีแรงขึ้นอาการก็สิมีแรงขึ้นก็สิดีขึ้นเด้อเฮ็ดไปนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะเพื่อสุขภาพเราเด้อถ้าว่าเราปวดข้อมือข้อหยังนี่ให้พ่อแม่พี่น้องเฮ็ด มามา นี่เฮ็ดแบบนี้เนาะ คมเข้ามาหลายๆให้มือเข่งๆเด้อให้มือเฮาเข่งๆมือเข่งได้เท่าใดแฮ่งดีเนาะมือเฮานี่ กดเข้าแบบนี้ เข่งได้เท่าใดแฮ่งดี นี่ เฮ็ดเบิดสองเบื้องเบื้องนี้ก็เฮ็ดเด้อพ่อแม่พี่น้องเบื้องนี้ก็เฮ็ดนำกัน แล้วปั๊บแล้วคันหน้าเฮาเฮ็ดเบื้องนี้แล้วเฮาก็มาเฮ็ดเบื้องนี้เนาะ แล้วจากเบิดสองข้างแล้ว แล้วก็จับมือเฮามานี่พ่อแม่พี่น้อง จับมือขึ้นมาอีกนี่ ตัวนี้มีแฮงหลายเด้อ ตัวนี้นี่มีแฮงหลายมีแฮงมีแฮง มีแฮงหลาย เหยียดโตลงแบบนี้มีแฮง มีแฮงอีหลี มีแฮงเบิดส่วนของเฮาตัวนี้หลังจากนั้นมาจับหลังอีกยืดโตมาจั่งซี้
ยืดกันข้อขึ้นแบบนี้ อิงเข่งด้วยมือทางหลังนี่ เอากันนี่เข่งเลยโลด
ก้มลงแบบนี้อีก
มีแฮงเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอาไปเฮ็ดเบิ่งเด้อเฮ็ดไปนำกันเด้อ เฮ็ดไปนำกันเฮ็ดคุมื้อคุมื้อมื้อละน้อย ต้นโตเฮาก็ ยานมันก็มีแฮงเนาะ
เฮ็ดไปนำกันเด้อ